สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิป Pick a Card นะคะ เราจะมาดูดวงกันในหัวข้อคำทำนายนะคะ ดวงความรักคนโสดในเดือนพฤษภาคม ความรักคุณจะเป็นเช่นไรบ้างนะ ความรักคนโสดในเดือนพฤษภาคมนะคะ มีไพ่ทั้งหมด3ใบนะคะ ไพ่ใบที่1ไพ่ใบที่2ค่ะ ไพ่ใบที่3ค่ะ ดวงความรักคนโสดนะคะ ในเดือนพฤษภาคมความรักคุณจะเป็นเช่นไรบ้าง ถ้าเลือกไพ่ได้แล้วเดี๋ยวเรามาฟังคำทำนายกันนะคะ สวัสดีค่ะสำหรับคนที่เลือกไพ่ใบที่1นะคะ ความรักคนโสดในเดือนพฤษภาคมของคุณจะเป็นเช่นไรบ้างนะคะ ความรักคนโสดในเดือนพฤษภาคม ได้ไพ่6ถ้วยเข้ามา4ไม้ เดวิล 8ไม้ และไพ่10เหรียญค่ะ ความรักสำหรับคนโสดในเดือนพฤษภาคมนะคะ ในเดือนพฤษภาคมความรักของคุณนะ คุณจะมีคนเข้ามา คุณจะมีคนเข้ามานะ คนคนนี้นะอาจจะเป็นคนที่หนึ่งเลย อาจจะอายุต่างกัน หรืออาจจะเป็นคนรักเก่าที่หวนกลับมาด้วยก็ได้เช่นกันนะคะ คนเก่าที่หวนกลับมา ถ้าเป็นความรักครั้งใหม่ก็จะเป็นความรักที่อาจจะมีวัยที่แตกต่างกัน อายุที่ต่างกันนะ หรืออาจจะอยู่กันคนละประเทศ อยู่กันคนละที่ อยู่ไกลกัน แชทออนไลน์นะ แอปอะไรวะเนี่ยแอปหาคู่อะไรประมาณนี้นะ คุณอาจจะเจอกันจากช่องทางนี้ด้วยก็ได้นะคะ ไพ่6ถ้วยรักเก่า คนรักเก่า คนรักในอดีตที่หวนกลับมานะคะ หวนกลับมา มาปรับความเข้าใจกันนะคะ มาปรับความเข้าใจกัน แล้วก็จะเป็นความสัมพันธ์ที่เขาเรียกว่าจะไปต่อ เพราะว่าต่างคนต่างยังมีความรัก มีความผูกพันซึ่งกันและกันอยู่ ยังมีเยื่อใยต่อกันอยู่นะคะ แล้วก็ถ้าสำหรับคนโสดนะ สำหรับคนโสดก็คือ ถ้าคุณเข้าเว็บเดท เข้าแอปหาคู่พวกนี้ คุณก็จะมีคนเข้ามานะ เพราะว่ามันมีกรณีของไพ่8ไม้เท้าอาจจะเป็นรักออนไลน์เดทออนไลน์ด้วยก็ได้นะคะ หรือเป็นการแชทคุยกัน ผ่านแชทผ่านสื่อโซเชียลพวกนี้ด้วยนะคะ คุณเป็นคนที่มองในเรื่องความรักคุณมองยาวอะนะคะถ้ามีความรักเนี่ยคุณจะมองไปถึงขั้นในเรื่องของก็คือคนนี้ก็ เป็นคนเนี้ยแล้วก็คือคบคนเนี้ยแต่งกับคนเนี้ยนะคะเขาเรียกว่าคบกันยาวๆดูกันยาวๆแล้วก็แต่งกันแล้วก็ได้อยู่ร่วมกันจนเฒ่าจนแก่ อันนี้คือมุมมองความรักของคุณนะไพ่เดวิลแล้วคุณเป็นคนที่รักใครแล้วคุณค่อนข้างรักจริงและรักมั่นคงนะคะ ได้ไพ่ The Star ได้ไพ่9เหรียญ ไพ่ Judgment Hierophant ไพ่ขึ้นมาค่อนข้างชัดเจนมากอยากจะบอกว่าสำหรับคนที่เคยมูเคยไหว้ขอเรื่องความรักจักรวาลสิ่งศักดิ์สิทธิ์กำลังจะนำพาให้คุณและเขาได้มาเจอกันในเดือนพฤษภาคมนี้ถ้าคนที่คุณได้เจอถ้าเป็นความรักครั้งใหม่หรือคนใหม่ๆที่เพิ่งเข้ามาในเดือนพฤษภานะบอกเลยว่าคนคนนี้เป็นคู่ที่มาจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านจัดสรรให้ท่านนำพามาให้มาจากจักรวาลที่เหวี่ยงให้คุณและเขานะได้มาอยู่ ในเส้นทางความรักซึ่งกันและกันได้มาเจอกัน Hierophant คนคนนี้จะเป็นคนที่มีความรู้ เป็นคนที่จิตใจดี มีความอบอ้อมอารีมีความเป็นผู้ใหญ่เป็นคนที่สุภาพเป็นคนที่อ่อนโยนเป็นคนที่มีเหตุและมีผล นะถ้าในเรื่องของหน้าที่การงานเขาคนคนนี้จะเป็นครูบาอาจารย์ก็ได้นะหรือจะทำงานอยู่ทางด้านวิชาการก็ได้ด้วยเช่นกันแล้วก็อาจจะเป็นคนที่อายุต่างกันจากคุณอายุมากกว่าคุณก็เป็นไปได้ด้วยแต่จะเป็นความสัมพันธ์ที่ค่อยๆเรียนรู้กันค่อยๆทำความรู้จักกันนะคะไพ่ Judgment นะเขาเรียกว่าเป็นคู่จากอดีตชาติที่ตามกันมาจนมาเจอกันหนึ่งคือเป็นคู่จากอดีตชาติด้วยสองมาจากการไหว้ขอของคุณด้วยแล้วเมื่อถึงเวลานะคะ คุณและเขาจะได้มาเจอกันในช่วงเวลาที่เหมาะสมคือมาเจอกันในช่วงเวลาที่ต่างคนต่างมีวุฒิภาวะความเป็นผู้ใหญ่ด้วยกันแล้วทั้งคู่ต่างคนต่างมีในเรื่องของหน้าที่การงานที่มั่นคงแล้วด้วยกันทั้งคู่ค่ะก็เลยจะเป็นการคบหากันที่ค่อนข้างจะ ไปในทิศทางเดียวกันนะคะไปในทิศทางเดียวกันก็คือเป็นการคุยกันแบบผู้ใหญ่ นะคะดูใจกันแบบผู้ใหญ่ ไม่ได้แบบว่าหวือหวานะคะไม่ได้แบบว่ารีบเร่งจะไม่ใช่สไตล์แบบนั้นแล้วก็พอเวลาคุณกับเขาได้มาเจอกันเนี่ยต่างคนต่างจะรู้สึกได้เลยความรู้สึกมันจะจูนกันติดทันทีเลยนะคะมีความรู้สึกว่ามันมีความผูกพันอะไรบางอย่างเกิดขึ้นมาในใจ พอยิ่งคุยคุณยิ่งรู้สึกว่าคุณคุ้นเคยกับเขาเขาก็เหมือนกันพอยิ่งได้คุยกับคุณเขาก็ยิ่งรู้สึกว่าเขาคุ้นเคยและรู้สึกผูกพันกับคุณมากเป็นพิเศษนะคะอันนี้เพราะว่าคุณกับเขาคือคู่กันมาจากอดีตชาติแล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วยนำพาให้คุณและเขาได้มาเจอกันบุญกุศลที่คุณทั้งคู่ได้ทำมานะคะก็เรียกว่ามาช่วยเสริมและส่งให้คุณกับเขาได้มาเจอกันเร็วขึ้นด้วยนะ ได้ไพ่อัศวินถ้วย ได้ไพ่สองดาบ ความสัมพันธ์ของคุณนะคะจะเป็นความสัมพันธ์ที่มีระยะทางเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ อาจจะต่างกันในเรื่องของระยะทางต่างกันในเรื่องของภาษาวัฒนธรรมด้วยก็ได้นะ แต่มันเป็นความแตกต่างที่ไม่ใช่ความแตกต่างที่มีปัญหานะมันเป็นความแตกต่างที่มีความลงตัวอยู่นะคะ ได้ไพ่ Queen of Swords แล้วก็ได้ไพ่ King ไม้นะ นิสัยคุณกับเขาอาจจะต่างกันคนละสไตล์คุณจะเป็นคนชัดเจนเป็นคนกล้าพูดเป็นคนกล้าแสดงออกเป็นคนที่เรียกว่าเป็นคนที่ลุยๆแต่เขาจะเป็นคนที่มีความสุขุมรอบคอบเป็นคนมีเหตุมีผลมีความเป็นผู้ใหญ่ค่อนข้างสูงแล้วก็มีความเป็นผู้นำที่ดีด้วยนะ คนนี้เป็นคนที่มีวิสัยทัศน์ในการทำงานที่ดีมากๆเลยนะคะ คราวนี้เดี๋ยวเราจะมาดูว่าแล้วบทสรุปความสัมพันธ์ของคุณและเขานะคะถ้าได้มาเจอกันในเดือนพฤษภาแล้วเนี่ยความสัมพันธ์จะเป็นเช่นไรบ้างบทสรุปความสัมพันธ์ ได้ไพ่สามไม้ มันจะมีการพัฒนาด้วยนะพอได้พูดได้คุยกันแล้วเนี่ยความสัมพันธ์มันจะค่อยๆมีการเรียนรู้มีการพัฒนากันไป ได้ไพ่ The Fool นะคะโอกาสใหม่ๆนะคะความสุขใหม่ๆที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ เหมือนคุณกับเขาเป็นโลกใบใหม่ซึ่งกันและกันเป็นความสุขซึ่งมาเติมเต็มซึ่งกันและกันนะ เขาเป็นคนที่มีความหนักแน่นมั่นคงนะคะแล้วก็ได้ไพ่ Wheel of Fortune นะคะ ตามมาด้วยไพ่ Saint แน่นอนเลยนะคะคุณกับเขาเป็นคู่รักที่เหมาะสมเป็นคู่รักที่ค่อนข้างจะลงตัวเป็นคู่รักที่ค่อนข้างที่จะมีความเอาใจใส่และเอื้ออาทรต่อกันและกันนะบทสรุปความรักของคุณก็คือจะเป็นไปด้วยดีนะสำหรับในช่วงเดือนพฤษภาแล้วก็จะเป็นความรักที่ มีความเขาเรียกว่ามีมุมมองที่ค่อนข้างจะสอดคล้องกันมากๆในแทบทุกๆเรื่องเลยนะคะต่างคนต่างมีวุฒิภาวะที่เป็นผู้ใหญ่ด้วยกันแล้วทั้งคู่อย่างที่บอกไปนะคะซึ่งไพ่ใบนี้ก็เป็นไพ่ที่ยืนยันคำทำนายอีกใบหนึ่งด้วยเช่นกันนะคะก็ขอให้คนที่เลือกไพ่ใบที่1ใบนี้ขอให้คุณได้สมหวังสมความปรารถนาในเรื่องของความรักนะคะได้เจอคนที่ดีเข้ามาในชีวิตคุณและเป็นรักที่มั่นคงของคุณอย่างยาวนานและตลอดไปค่ะ สวัสดีค่ะสำหรับคนที่เลือกไพ่ใบที่2นะคะความรักของคนโสดสำหรับคนที่เลือกไพ่ใบที่2ในเดือนพฤษภาคมความรักคุณจะเป็นเช่นไรบ้าง ความรักของคนโสดในเดือนพฤษภานะคะความรักของคุณจะเป็นยังไงบ้าง คุณเป็นคนที่ช่างเลือกนะ เป็นคนที่ช่างเลือกคือถ้าไม่ถูกใจไม่ถูกสเปคเนี่ยคุณไม่เอาเลย จะมีคนเข้ามาจีบมีคนเข้ามามอบความรู้สึกที่ดีให้กับคุณนะคะคือพูดง่ายๆนะสำหรับคนที่เลือกไพ่ใบที่2นะในเดือนพฤษภาจะมีคนเข้ามาจีบคุณเพียงแต่ว่าพื้นฐานตัวคุณเป็นคนที่หนึ่งเลยคุณเป็นคนที่มีสเปค นะคะมีสเปคของคุณถ้ามาแล้วไม่ตรงสเปคไม่ถูกใจคุณคุณก็ไม่เอานะคุณก็ปฏิเสธทันทีนะแล้วคุณเป็นคนที่จะปฏิเสธเนี่ยเขาเรียกว่าก็คือปฏิเสธเดี๋ยวนั้นตอนนั้นเลยนะ อันนี้จะมีคนหยิบยื่นเข้ามาความรู้สึกดีๆเข้ามาเดี๋ยวจะมีคนส่งข้อความมาทักทายคุณมาจีบคุณนะ แต่คุณอาจจะมีกำแพงนะคะ คุณอาจจะเป็นคนที่มีกำแพงคุณจะไม่ค่อยได้สนใจใครง่ายๆในอดีตที่ผ่านมาดวงความรักของคุณเคยมีอุปสรรคเคยมีปัญหาหรือเคยจบเคยเลิกลากันไปนะ ได้ไพ่สามไม้ คุณเป็นคนที่ไม่ค่อยยึดติด ไม่ค่อยยึดติดกับอดีตไม่ค่อยยึดติดกับอะไรที่มันจบไปแล้วนะคะจบถ้าอะไรที่มันจบไปแล้วคุณก็หันหลังแล้วคุณก็เดินต่อไปของคุณคุณจะไม่โหยหาไม่รอคอยนะคุณจะรู้สึกว่าอันไหนที่ใช่คือใช่อันไหนที่ไม่ใช่ คุณก็ไม่ไปนั่งอะไรอาวรณ์ คุณเป็นคนที่ถ้าตัดจบแล้วเนี่ยก็คือจบจริงๆนะสำหรับคุณเนี่ย คุณเป็นคนที่คิดมากเป็นคนที่คิดเยอะนะถ้าจะมีการเริ่มต้นความสัมพันธ์อะไรใหม่ๆมันไม่ได้ง่ายสำหรับคุณเพราะว่าคุณมีอย่างที่บอกนะหนึ่งมีกำแพงสองมีสเปค สามเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบใครง่ายๆแต่เมื่อไหร่ที่คุณเปิดใจนะคะ เมื่อไหร่ที่คุณเปิดใจปุ๊บเนี่ยคุณมักจะเจอคนที่เข้ามาแล้วเนี่ยบางทีเรามั่นใจว่าคนนี้คือใช่แต่พอคุณเปิดใจปุ๊บเนี่ยปรากฏว่าอ้าวมันไม่ใช่ซะอย่างนั้นนะคะหรือคบใหม่มันมีปัญหาหรือก็เรียกว่าเราเห็นธาตุแท้เขาออกมาก็เลยอาจจะทำให้เรามีความรู้สึกว่าไม่เป็นไร จบก็ได้เดี๋ยวฉันหาใหม่ก็ได้เดี๋ยวฉันก็เปิดโอกาสให้กับตัวเองครั้งใหม่ก็ได้นะ ถ้าคุณรอคอยใครบางคน นะหรือถ้าคุณเฝ้ามองใครบางคนที่จะให้ได้ตามใจที่คุณต้องการ ต้องบอกเลยว่าในช่วงเดือนพฤษภาคุณอาจจะยังไม่ได้เจอ อาจจะยังไม่มีคนเข้ามาถ้าเป็นคนที่แบบว่าต้องถูกต้องตามสเปคคุณนะสูงยาวเข่าดีหน้าตีนะคะหน้าเกาหลีอะไรพระเอกซีรีส์อะไรอย่างเงี้ยคุณอาจจะยังไม่ได้เจอนะคะ คุณเป็นคนที่มีมาตรฐานในความรักค่อนข้างสูงอยู่ ความผิดหวังความเศร้าความเสียใจ ไพ่เดอะสตาร์ ข้อดีของคุณคือคุณสามารถที่จะฮีลใจตัวเองได้ค่อนข้างดีอย่างที่บอกไปว่าคุณเป็นคนไม่ยึดติดนะคะถ้าเศร้าคุณก็อาจจะเศร้าในเวลานั้นเศร้าสักพักหนึ่งแล้วเดี๋ยวคุณก็พาตัวเองลุกขึ้นมาใหม่นะคะแล้วก็พาตัวเองก้าวเดินออกไปใหม่ แต่ถามว่าดวงนี้น่ะสุดท้ายแล้วคุณจะมีคนเข้ามาไหมคุณจะมีคู่ของคุณไหมคุณจะมี นะคะคุณจะมีคู่ของคุณบางคนน่ะจะไปเจอคนเก่าๆที่จบกันไปแล้วนะคะแล้วก็กลับเข้ามาในความสัมพันธ์กับคุณใหม่ แล้วคุณก็อาจจะ มีแนวโน้มว่าคุณก็อาจจะให้โอกาสเขาด้วย นะคะเพราะว่าการกลับมาครั้งใหม่ของเขาเนี่ยเขาจะมีการเปลี่ยนแปลงตัวเอง เขาจะมาแบบชัดเจนกับคุณมากขึ้นนะอันนี้ก็คือสำหรับบางคนนะคะบางเคสคุณอาจจะเจอรักเขาเรียกว่าคนเก่าๆคนในอดีตหวนกลับมานะคนที่คุณคิดว่ามันจบไปแล้วแต่เปล่าเลยอยู่ๆวันดีคืนดีหรือเดือนพฤษภาเนี่ยเขาจะวนกลับมาหาคุณจะกลับมาขอโอกาสจากคุณนะแล้วเขาก็จะกลับมาเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อคุณหรืออาจจะมีการให้คำมั่นสัญญาอะไรบางอย่างกับคุณว่าเขาจะไม่ทำอะไรที่ให้คุณจะต้องเจ็บช้ำน้ำใจหรือจะไม่ทำอะไรที่ให้คุณต้องผิดหวังเสียใจอีกต่อไปนะคะวันนี้เดี๋ยวเราจะมาดูและบทสรุปความรักความสัมพันธ์ของคุณในเดือนพฤษภาคมนะคะ ได้ไพ่เด็กดาบ ความรักของคุณนะเส้นทางความรักของคุณมันอาจจะไม่ง่ายนะคะกว่าจะได้ถึงจุดลงเอยกว่าจะได้จุดมาถึงจุดความสัมพันธ์ที่มันมีความชัดเจนเนี่ย คุณอาจจะต้องผ่านร้อนผ่านหนาวผ่านทุกข์ผ่านโศกมาค่อนข้างเยอะ นะและสุดท้ายคุณจะได้รับความชัดเจนในความสัมพันธ์สุดท้ายแล้วคุณจะได้เจอคนที่ดีเข้ามาอยู่เคียงข้างคุณเข้ามาเป็นรักครั้งใหม่ของคุณแล้วก็จะเป็นความรักที่นะคะ Justice 6ไม้แล้วก็ Hierophant จะเป็นความรักความสัมพันธ์ที่นะคะเขาเรียกว่าจะมีการทำทุกอย่างถูกต้องตามประเพณีหรือมีการเข้าหาผู้ใหญ่การพบเจอกับญาติผู้ใหญ่ทั้งสองฝ่ายนะแล้วก็ไพ่ใบนี้นะคะ ไพ่ pick a card ใบนี้ได้ไพ่ใบนี้ขึ้นมาค่ะอย่างที่บอกว่าความรักความสัมพันธ์ของคุณ คนโสดในเดือนพฤษภาคุณอาจจะไม่ได้โสดละจะมีคนเข้ามานะคะแล้วก็เป็นคู่เขาเรียกเป็นคู่บุญน่ะเขาเรียกว่าศีลเสมอกันก็ได้ด้วยนะชอบพากันไปทำบุญชอบพากันไปไหว้พระนะก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีนะคะเพื่อเป็นการสร้างความมั่นคงให้กับความรักของคุณสำหรับคนโสดในเดือนพฤษภาคมคุณจะมีคนเข้ามาซึ่งจะเป็นไปได้ทั้งคนเก่าที่คุณคิดว่าจบไปแล้วหรือคิดว่าเขาคงไม่กลับมาแล้วแต่เขาจะวนกลับมามาขอโอกาสจากคุณมาขอเริ่มต้นความรักครั้งใหม่กับคุณนะหรืออีกบางเคสคุณก็คือจะได้เจอคนที่อายุมากกว่าเป็นผู้ใหญ่กว่าเข้ามาในความสัมพันธ์แล้วก็จะเข้ามาอย่างชัดเจนเข้ามาอย่างถูกต้องนะคะทำทุกอย่างอย่างถูกต้องคือพูดง่ายๆว่าให้เกียรติคุณเป็นคู่ที่เขาเรียกว่าศีลเสมอกัน นะคะเป็นคู่สร้างคู่สมด้วยก็ได้นะคะก็ขอให้คนที่เลือกไพ่ใบที่2ขอให้คุณได้สมหวังดังคำทำนายนะคะมีความสุขและสมหวังในความรักนะคะขอบคุณสำหรับการติดตามและการรับชมค่ะ สวัสดีค่ะสำหรับคนที่เลือกไพ่ใบที่3นะคะความรักของคนโสดในเดือนพฤษภาคมความรักคุณจะเป็นเช่นไรบ้างนะ ความรักคนโสดในเดือนพฤษภาคม ได้ไพ่6ดาบ ได้ไพ่เฮอร์มิต ได้ไพ่2ไม้ แล้วก็ได้ไพ่ควีนเหรียญ คุณเป็นคนที่ มีจิตใจที่แน่วแน่มั่นคงนะคะคุณเป็นคนที่มีสติในเรื่องของความรักคุณจะไม่รักใครด้วยใจอย่างเดียวหรือจะไม่ใช้อารมณ์ในเรื่องของความรักแต่คุณจะใช้เหตุและผลคุณจะมองความรักจากความเป็นจริงถ้าคุณจะรักใครคุณจะมองคนคนนี้จากการกระทำของเขานะซึ่งบอกเลยว่าคนโสดในช่วงของเดือนพฤษภานะคุณจะมีคนเข้ามา คุณจะมีคนเข้ามาแน่นอนเลยในเรื่องของความรักนะคะ หรืออาจจะเข้ามาอาจจะไม่ได้คนเดียวนะอาจจะเข้ามาถึง2คนนะคนหนึ่งอาจจะเป็นคนที่อายุรุ่นราวคราวเดียวกับคุณหรืออาจจะอายุน้อยกว่าคุณไม่กี่ปีอีกคนหนึ่งอาจจะเป็นคนที่อายุมากกว่าคุณเป็นผู้ใหญ่กว่าคุณซึ่ง2คนนี้ก็เป็นคนที่ ดีด้วยกันทั้งคู่เข้ามาด้วยความรู้สึกที่ดีที่จริงใจให้กับคุณทั้งคู่เพียงแค่ว่าคนสองคนจะเป็นคนที่มีบุคลิกที่ค่อนข้างจะแตกต่างกันนะคนที่เป็นผู้ใหญ่คนนี้จะเป็นคนที่มีความสุขุมรอบคอบ แล้วก็แต่เพียงแต่ว่าคนที่เป็นผู้ใหญ่คนนี้ในเรื่องของเขาเรียกว่าหน้าที่การงานเขาอาจจะทำให้เขาไม่ค่อยได้มีเวลามาพูดคุยกับคุณมากนัก หรือไม่ค่อยได้มีก็เวลามาเจอกับคุณมากนักแต่คนที่อายุรุ่นราวคราวเดียวกับคุณหรือน้อยกว่าคนนี้จะมีเวลาได้คุยได้พูดได้คุยได้ทำความรู้จักกับคุณมากกว่านะแต่ใจของคุณนะคุณรู้เลยแหละว่าคุณชอบผู้ชายหรือต้องการคู่รักแบบไหนคุณมีคนในใจของคุณแล้วนะคะว่าสไตล์แบบไหนที่คุณชอบ อันนี้เราจะมาดูกันต่อนะคะ ได้ไพ่หนึ่งดาบ อยากจะชัดเจนอยากจะตัดสินใจแต่ในใจมันก็ยังมีเรื่องให้คิดมีเรื่องให้กังวล ยังมีความไม่มั่นใจ ได้ไพ่10ไม้คุณแบกความรู้สึก ต่างๆเอาไว้มากมายนะในความรักในความสัมพันธ์นะ ได้ไพ่4ไม้เท้านะคะ แล้วก็ได้ไพ่ Justice สุดท้ายแล้วเนี่ยต้องบอกเลยว่าเวลา นะคะเวลาจะทำให้คุณตัดสินใจได้เวลาจะทำให้คุณมองเห็นนะคะว่าจริงๆแล้วคนไหนน่ะที่จะเป็นรักแท้ของคุณคนไหนที่เข้ามาแล้วเนี่ยจะไม่ทำให้คุณผิดหวังเสียใจนะเพราะฉะนั้นความสัมพันธ์นี้ถ้ามีเข้ามาสองคนก็จะบอกเลยว่ามันจะมีอยู่แค่เพียงคนเดียว ความสัมพันธ์จะมีเพียงหนึ่ง เท่านั้นที่คุณคิดว่าใช่สำหรับคุณแต่กว่าที่คุณจะตัดสินใจได้เนี่ยคุณมีความลังเลคุณมีความเครียดคุณมีความกดดันค่อนข้างเยอะนะคะแต่เมื่อวันหนึ่งที่คุณตัดสินใจแล้วเนี่ยคุณจะรู้สึกว่าโล่งเลยนะ ได้ไพ่7ไม้ ความสัมพันธ์นี่อาจจะมีอุปสรรคเกิดขึ้นด้วยนะคะอย่างที่บอกว่าในเรื่องของระยะทางนะหรือว่าในเรื่องของหน้าที่การงานของอีกฝ่ายที่เขาอาจจะมีงานเยอะมีภาระความรับผิดชอบค่อนข้างเยอะก็เลยอาจจะยังไม่มีเวลาให้คุณมากเท่าที่ควรแต่เมื่อไหร่ที่เขามีเวลาว่างปุ๊บหรือเขาเสร็จจากงานปุ๊บเขาก็จะรีบดิ่งมาหาคุณทันทีนะ ได้ไพ่ Chariot ดูแลใจคุณน่าจะเลือกคนที่ อยู่ไกลกันหรือคนที่ไม่ค่อยได้เจอกันคนคนนั้นน่ะคือคนที่คุณเลือกนะคะ เพราะคุณดูว่าเขามีความมานะอดทนมีความจริงจังมีความจริงใจมีความใส่ใจให้กับคุณ ถึงแม้ระยะทางหรือจะมีอุปสรรคเรื่องใดก็ตามเขาก็จะฝ่าฟันมาพบมาเจอคุณให้จงได้นะ ไพ่สองดาบ คุณกับเขาอาจจะใช้อุปกรณ์สื่อสารในการติดต่อพูดคุยกันเป็นหลักนะคะหรืออาจจะใช้เวลาเสร็จจากงานแล้วก็มานั่งคุยกันนะแชทหากันคุยกันโทรหากัน อันนี้เดี๋ยวเราจะถามอีกนะคะบทสรุปความสัมพันธ์คุณในเดือนพฤษภา ในไพ่สองเหรียญมันยังเป็นความสัมพันธ์ที่แบบว่าจะต้องมีการพูดคุยกันไปไปมาๆอยู่นะแล้วก็ในเรื่องความรักครั้งนี้คนที่จะเข้ามาคนนี้อาจจะเป็นคนที่มีความแตกต่างจากคุณในเรื่องของอายุ นะคะอายุอาจจะต่างกัน แต่เขาจะเป็นคนที่มีความชัดเจนแล้วก็เป็นคนที่รักแล้วก็เอ็นดูคุณ ไม่ว่างานเขาจะเหนื่อยจะหนักแค่ไหนนะเขาไม่เคยปล่อยมือออกจากความสัมพันธ์ที่มีต่อคุณเลยนะคะ เขามีความสุขมากที่มีคุณเข้ามาในชีวิตเขา ถึงแม้ความสัมพันธ์ครั้งนี้อาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่อาจจะต้องใช้เวลาในการดูใจกันนะคะใช้เวลาในการศึกษากัน แต่มันก็จะไปได้ค่อนข้างดีอยู่ไพ่เจ็ดดาบจะเป็นความสัมพันธ์ที่คุณกับเขาอาจจะยังแค่แบบรู้จักกันรู้กันแค่สองคนยังไม่ได้เปิดเผยให้ใครรู้มากนะ ขออีกสัก5ใบ ได้ไพ่อัศวินดาบ8ดาบ อาจจะเป็นฝ่ายคุณนะคะที่อาจจะเป็นคนที่คิดมากนะ คิดมากกังวลคิดสับสนคิดไปต่างๆนานานะคะในความสัมพันธ์นี้ แล้วก็มีความอาจจะมีความเขาเรียกว่าอาจจะมีความน้อยใจในบางครั้งด้วยนะ น้อยใจว่าเขาไม่ค่อยมาหาน้อยใจว่าเขาไม่ค่อยมีเวลาซึ่งจริงๆแล้วเขาก็ไม่ได้ไปไหนนะคะเขาก็อยู่กับงานของเขานะค่ะเพราะฉะนั้นความสัมพันธ์ของคนโสดในเดือนพฤษภาคมสำหรับคนที่เลือกไพ่ใบที่3นะคุณจะมีคนเข้ามาแน่นอนแล้วก็จะเป็นความรักที่จะมีความมั่นคงและยั่งยืนในระยะยาวในวันข้างหน้าเพียงแค่จุดเริ่มต้นของความสัมพันธ์มันอาจจะไม่ง่ายนะคะแต่คุณทั้งคู่ก็จะไม่มีการปล่อยมือออกจากกันไม่ว่าคุณจะเครียดไม่ว่าคุณจะสับสนคุณจะวกวนคิดมากมายเพียงใดก็ตามนะแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยเขาก็จะมีนะคะมีคำตอบที่ดีให้กับคุณนะมีเหตุผลที่ดีให้กับคุณ แสดงความชัดเจนให้กับคุณได้เห็นในความจริงใจที่เขามีให้ต่อคุณนะคะเพราะฉะนั้น อย่าเพิ่งใจร้อนนะคะค่อยๆเป็นค่อยๆไปค่อยๆเรียนรู้ค่อยๆศึกษากันไปค่ะขอให้คุณจงโชคดีและมีความรักที่ดีได้คู่ครองที่ดี ขอบคุณสำหรับการรับชมและการติดตามค่ะ